สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาชม สมาชิกใหม่ใน บ้านสวนของป้าปุ้มนะคะ ก็คือเป็นน้องไก่ป่านะคะ เข้าใจว่าน่าจะทยอยฟักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เพราะว่าลุงเปียกบอกว่าเห็นเศษเปลือกไข่ กระเด็นออกมาจากรังนะคะ นี่ยังมีน้องที่เขาเพิ่งฟักมาเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ แม่เขาลุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งป้าปุ้มเห็น ตัวยังเปียกๆนะคะ ยังไม่แห้ง ตอนนี้นับได้เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวแล้วนะคะ ตอนตอนที่เขาฟักไข่อยู่ป้าปุ้มนับได้แปดฟองนะ แต่ตอนนี้เห็นแล้วหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยู่ใต้พุงที่ตัวเปียกๆนั่นก็คือตัวที่เจ็ดละมั้ง แต่ว่าไม่รู้ว่าออกมาครบแปดฟองหรือยังนะคะ น่ารักตะมุตะมิมากเลยค่ะนี่ แม่เขาจะนั่งกกไข่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะคะทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ลุงเปียกเขาก็เลยเอ่อมีบริการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวให้ถึงที่เลยนะคะ เป็นห่วงกลัวว่า เอาแต่นั่งฟักแล้วจะไม่ได้กินข้าวกินน้ำนะคะ นี่ตรงนี้เป็นถ้วยกระถางแตกๆลุงเปียกเขามาเสิร์ฟให้นะเห็นไหมเอ่ยนั่นนั่นนั่นมีตัวกระดุกกระดิกอยู่ข้างในใต้พุง เพิ่งเพิ่งจะแตกออกจากไข่มั้งคะยังตัวเปียกๆยังไม่แห้งเนาะ นี่สมาชิกใหม่เยอะมากเลย ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวผู้บ้างหรือเปล่านะคะเพราะตอนที่ ได้แม่ไก่มาเนี่ยเขาติดลูกมาด้วยนะคะสามตัว คนเอามาให้ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ มีตัวลูกมาให้เลยคือฟักมาแล้วตัวกำลังแบบ กำลังโตอ่ะสามตัวตัวเมียหมดเลยนะคะแต่ว่าเสียดายตายไปหนึ่งตัวนะคะรอดรอดเหลือมาสองตัวแล้วก็ ผู้ใหญ่เขาก็เลยเอาตัวผู้มาให้อีกตัวหนึ่งนะคะจะได้ มีพ่อพันธุ์นะคะแล้วก็ ในแปดตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวผู้บ้างหรือเปล่านะ อยากให้มีตัวผู้บ้างอะค่ะ เพราะว่าตัวผู้เนี่ย ส่วนใหญ่พวก สัตว์ตัวผู้เนี่ยก็จะสีสันสวยงามกว่าตัวเมียนะคะ ก็จะมี ไม่รู้จะได้ตัวผู้สักกี่ตัวตัวนู้นหลับหลับ เพิ่งออกจากไข่นะคะแม่ให้ความอบอุ่นกกอยู่นะคะ เขาจะห่วงลูกมากนะคะไม่ไม่ค่อยอยากให้เข้าใกล้ ห่วงนะจกจกนะแต่ไม่เจ็บนะเพราะเขาตัวเล็ก เห็นถ่ายใกล้ๆเนี่ยนึกว่าตัวใหญ่นะจริงๆไก่ป่าเขาตัวไม่ใหญ่นะคะเขาจะตัวเล็กๆเหมือนไก่แจ้นี่แหละค่ะ เนี่ยแต่ตัวเมียเขาจะสีแบบนี้นะคะสี คล้ายๆลูกนกกระทาเนาะ <laughs> ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ โอเคค่ะพามา ชมสมาชิกใหม่น่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ